วเก้าเส้งนะแม่ <laughs> เคยไปก่อสร้างแล้วไปเอาค่ะ ไปอยู่ตรงนั้นเนาะ เว้าใหม่คือใหม่ค่ะ ตั้งแต่งานที่อยู่สงขลาบ่ตุ ได้เฮ็ดงานอยู่สงขลา ยายไลเคยไปเอาอยู่หอยแมงภู่แล้วคิดพ้อความเก่าความหลังเนาะ สมัยไปเป็นคนก่อสร้างค่ะ เป็นคนใช้แรงงาน เป็นชั้นกรรมกรก่อสร้างเนาะ สร้างตึกหลังใหญ่ๆ โรงแรม 5 ดาวที่ภูเก็ต ฝีมือเรา <laughs> เป็นช่างปูนยายไลนะคะ เห็นหอยแล้วกะรำลึกค่ะ คิดถึงความหลัง อยู่แหลมสมิหลาเนาะตู้เนาะ แม่นบ่ ไปงมอยู่แหลมสมิหลา แล้วก็ไปอยู่ไสก็ตู้
เก้าเส้ง เก้าเส้ง
ไปแถวแถว แซ่บเนาะ เมื่อก่อนไปเฮ็ดงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้กินโดนแล้ว เพิ่งจะซื้อมาเนาะ ที่จริงก็เห็นอยู่บ่อยๆ แต่ว่าบ่นึกอยากกินเนาะ งานที่อยู่สงขลาบ่ตู้ ได้เฮ็ดงานอยู่สงขลา ยายไลเคยไปเอาอยู่ เป็นช่างปูนยายไลนะคะ เห็นหอยแล้วกะรำลึกค่ะ คิดถึงความหลัง ยายไลเนี่ยเมื่อก่อนเนาะ เป็นคนทำงานก่อสร้าง แล้วคิดเห็นว่าพอมาซื้อค่ะ ไปเอาเนาะ เพิ่นอยู่โขดหิน ก็จะลงเอาเนาะ หอยค่ะ หอย มื้อนี้กินหอยแมงภู่ <laughs> หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆ ค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ หอยแมงภู่ค่ะ นึ่งสุก หอมเนาะ เฮาใส่ตะไคร้ ใส่ใบ ใส่โหระพาเนาะ ได้เป็นถุงปุ๋ย <laughs> บ่ได้หน่อยเด้ค่ะ หอยเนาะ หอยแมงภู่เนี่ยค่ะ เพิ่นอยู่กับหินเนาะ เวลาเฮาไปเอาเพิ่นก็จะเกาะกันเป็นยวง เป็นช่างปูนยายไลนะคะ เห็นหอยแล้วกะรำลึกค่ะ คิดถึงความหลังเนาะ สร้างตึกหลังใหญ่ๆ โรงแรม 5 ดาวที่ภูเก็ต ฝีมือเรา <laughs> แซ่บเนาะ เมื่อก่อนไปเฮ็ดงาน พออยู่ไปโดนๆ แล้วน้ำแห้ง เวลาน้ำลงพากันไปหาหอยแครงอีก หาดใหญ่ล่ะ ส่วนหลายเนาะค่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ เนาะ ยายไลก็จะไปเฮ็ดงานอยู่ตรง ไปถึงหาดป่าตองเนาะ ยายไลเนาะ ไปหาดป่าตองภูเก็ต เคยไปตอนนั้นเนาะค่ะ 10 บาท 5 บาท 7 บาท แล้วแต่ขนาดนะคะ หอยเนาะ ตัวนี้บ่พากันซื้อค่ะ พากันไปเอาเนาะ หอยแมงภู่แล้วคิดพ้อความเก่าความหลังเนาะ สมัยไปเป็นคนก่อสร้างค่ะ เป็นคนใช้แรงงาน เป็นชั้นกรรมกรก่อสร้าง แล้วเก้าเส้งนะแม่ <laughs> เคยไปก่อสร้างแล้วไปเอาค่ะ ไปอยู่ตรงนั้นเนาะ เว้าใหม่คือใหม่ค่ะ ตั้งแต่ไปตอนนั้นเนาะค่ะ 10 บาท 5 บาท 7 บาท แล้วแต่ขนาดนะคะ หอยเนาะ ตัวนี้บ่พากันซื้อค่ะ พากันไปเอาเนาะ ที่นี่นะ <laughs> เป็นการม่วนเนาะค่ะ ไปอยู่บ้าน ไปอยู่ภาคใต้ ไปทำงานเนาะ เฮาเป็นคนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางอีสานนะ แล้วเก้าเส้งนะแม่ <laughs> เคยไปก่อสร้างแล้วไปเอาค่ะ ไปอยู่ตรงนั้นเนาะ เว้าใหม่คือใหม่ค่ะ ตั้งแต่ไปเอาเนาะ เพิ่นอยู่โขดหิน ก็จะลงเอาหอยแมงภู่แล้วคิดพ้อความเก่าความหลังเนาะ สมัยไปเป็นคนก่อสร้างค่ะ เป็นคนใช้แรงงาน เป็นชั้นกรรมกรก่อสร้าง อยู่แหลมสมิหลาเนาะตู้เนาะ แม่นบ่ ไปงมอยู่แหลมสมิหลา แล้วก็ไปอยู่ไสก็ตู้
เก้าเส้ง เก้าเส้ง
ไปแถวแถวหอยแมงภู่แล้วคิดพ้อความเก่าความหลังเนาะ สมัยไปเป็นคนก่อสร้างค่ะ เป็นคนใช้แรงงาน เป็นชั้นกรรมกรก่อสร้าง งานที่อยู่สงขลาบ่ตู้ ได้เฮ็ดงานอยู่สงขลา ยายไลเคยไปเอาอยู่ เป็นช่างปูน ยายไลนะคะ เห็นหอยแล้วก็รำลึกค่ะ คิดถึงความหลังเนาะ ได้เป็นถุงปุ๋ย <laughs> บ่ได้หน่อยเด้ค่ะ หอยเนาะ หอยแมงภู่เนี่ยค่ะ เพิ่นอยู่กับหินเนาะ เวลาเฮาไปเอาเพิ่นก็จะเกาะกันเป็นยวง ไปเอาเนาะ เพิ่นอยู่โขดหิน ก็จะลงเอาเนาะ แต่พอมื้อนี้คิดอยากกินค่ะ วางก่อนเนาะ ฮ้อน ฮ้อนแล้วมื้อนี้นะ บ่เห็นคือ พออยู่ไปโดนๆ แล้วน้ำแห้ง เวลาน้ำลงพากันไปหาหอยแครงอีก แต่พอมื้อนี้คิดอยากกินค่ะ วางก่อนเนาะ ฮ้อน ฮ้อนแล้วมื้อนี้นะ บ่เห็นคือ หอยค่ะ หอย มื้อนี้กินหอยแมงภู่ <laughs> หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆ ค่ะ บ่ได้กินโดน ไปเอาเนาะ เพิ่นอยู่โขดหิน ก็จะลงเอาหนังนะ สร้างตึกหลังใหญ่ๆ โรงแรมห้าดาวที่ภูเก็ต ฝีมือเรา <laughs> ได้เป็นถุงปุ๋ย <laughs> บ่ได้หน่อยเด้ค่ะ หอยเนาะ หอยแมงภู่เนี่ยค่ะ เพิ่นอยู่กับหินเนาะ เวลาเฮาไปเอาเพิ่นก็จะเกาะกันเป็นยวง หาดใหญ่ล่ะ ส่วนหลายเนาะค่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ เนาะ ยายไลก็จะไปเฮ็ดงานอยู่ตรง ไปถึงหาดป่าตองเนาะ ยายไลเนาะ ไปหาดป่าตองภูเก็ต หาดใหญ่ล่ะ ส่วนหลายเนาะค่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ เนาะ ยายไลก็จะไปเฮ็ดงานอยู่ตรง ไปถึงหาดป่าตองเนาะ ยายไลเนาะ ไปหาดป่าตองภูเก็ต เป็นช่างปูน ยายไลนะคะ เห็นหอยแล้วก็รำลึกค่ะ คิดถึงความหลัง แซ่บเนาะ เมื่อก่อนไปเฮ็ดงานไปเอาเนาะเพิ่นอยู่โขดหิน ก็จะลงเอานะไปเอาเนาะเพิ่นอยู่โขดหิน ก็จะลงเอางานที่ อยู่สงขลาประตู จะเฮ็ดงานอยู่สงขลา ยายไล่เคยไปเอาอยู่แล้วเก้าเส้งนะแม่ <laughs> เคยไปก่อสร้างแล้วไปเอาค่ะ ไปอยู่ตรงนั้นเนาะ เว้าไม่คือไม่ค่ะตั้งแต่ หลายปีแล้วค่ะเนาะตั้งแต่ปี38 38 39ไปงมที่นี่นะ <laughs> เป็นการม่วนเนาะค่ะ ไปอยู่บ้านไปอยู่ภาคใต้ไปทำงานเนาะเฮาเป็นคนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางอีสานนะแล้วเก้าเส้งนะแม่ <laughs> เคยไปก่อสร้างแล้วไปเอาค่ะ ไปอยู่ตรงนั้นเนาะ เว้าไม่คือไม่ค่ะตั้งแต่ อยู่แหลมสมิลาเนาะตู่เนาะแม่นบ่ ไปงมอยู่แหลมสมิลาแล้วก็ไปอยู่ไสก็ตู่
เก้าซึ่งเก้าซึ่ง
ไปแถวแถวอะไรเนี่ยมาก่อนเนาะเป็นคนทำงานก่อสร้างแล้วคิดเห็นว่าพ่อมาซื้อแล้วเก้าเส้งนะแม่ <laughs> เคยไปก่อสร้างแล้วไปเอาค่ะ ไปอยู่ตรงนั้นเนาะ เว้าไม่คือไม่ค่ะตั้งแต่พอมื้อนี้คิดอยากกินค่ะว่างกันเนาะ ฮอดแล้วมื้อนี้นะ บ่เห็นคือไปตอนนั้นเนาะค่ะ10 บาท5 บาท7 บาทแล้วแต่ขนาดนะคะหอยเนาะ ตัวนี้บ่พากันซื้อค่ะพากันไปเอาเนาะ หลายปีแล้วค่ะเนาะตั้งแต่ปี38 38 39ไปงมค่ะ ล่าสุดไปอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะไปอยู่ที่ตำบลวิชิตเนาะค่ะเวลาน้ำแห้งก็จะไปหาหอยหาปูเนาะ ไปค่ะ อยู่แหลมสมิลาเนาะตู่เนาะแม่นบ่ ไปงมอยู่แหลมสมิลาแล้วก็ไปอยู่ไสก็ตู่
เก้าซึ่งเก้าซึ่ง
ไปแถวแถว ล่าสุดไปอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะไปอยู่ที่ตำบลวิชิตเนาะค่ะเวลาน้ำแห้งก็จะไปหาหอยหาปูเนาะ ไปค่ะ แซ่บเนาะ เมื่อก่อนไปเฮ็ดงานเป็นช่างปูนยายไรนะคะ เห็นหอยแล้วก็รำลึกค่ะ คิดถึงความหลัง หอยค่ะหอย มื้อนี้กินหอยแมงภู่ <laughs> หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆค่ะ บ่ได้กินโดดที่นี่นะ <laughs> เป็นการม่วนเนาะค่ะ ไปอยู่บ้านไปอยู่ภาคใต้ไปทำงานเนาะเฮาเป็นคนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางอีสานนะงานที่ อยู่สงขลาบ่ตุ ได้เฮ็ดงานอยู่สงขลา ยายไล่เคยไปเอาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้กินโดนแล้ว เพิ่งจะซื้อมาเนาะ ที่จริงก็เห็นอยู่บ่อยๆแต่ว่าบ่นึกอยากกินเนาะแล้วเก้าเซ้งนะแม่ <laughs> เคยไปก่อสร้างแล้วไปเอาค่ะ ไปอยู่ตรงนั้นเนาะ เว้าใหม่คือใหม่ค่ะตั้งแต่แล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้กินโดนแล้ว เพิ่งจะซื้อมาเนาะ ที่จริงก็เห็นอยู่บ่อยๆแต่ว่าบ่นึก